สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะขอแนะนำวิธีการเอาภาพจากกล่องทีวีดาวเทียมนะครับ มาโผล่ที่โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับ โดยผมจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับ avertv นะครับ volargo นะครับอันนี้เป็นของค่าย avermedia นะครับ อันนี้ก็ ถ้าราคาเต็มมันน่าจะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีขายแล้วครับ อันนี้ผมซื้อมือสองมาประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็นเอ่อเป็น tuner ทีวีด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะเอามารับสัญญาณภาพ เอ วี จากกล่องทีวีดาวเทียมนะครับ ตัวนี้สังเกตว่าตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับ ก็เสียบเข้าไปตรงช่อง ยู เอส บี ของโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ แล้วก็ เอาสาย เอ วี นะครับจากกล่องทีวีดาวเทียมนะครับ มาเสียบต่อเข้ากับตัวนี้ชุดนี้ฮะ ตัวนี้ครับมันจะมีขาวเหลืองแดงนะครับ เหลืองเป็นสัญญาณภาพนะครับ ส่วนขาวกับแดงเป็นสัญญาณเสียงนะครับ ปึ๊บนะครับ แล้วก็เอาสายทั้งสามเส้นนะครับ ที่มาจากกล่องทีวีดาวเทียมนะครับนี่ ทีวีดาวเทียมนะของ ideasat นะครับนี่ ก็จะเป็นสาย เอ วี นะครับมา เหลืองแดงขาวนะครับ แล้วก็ ต่อมาที่อุปกรณ์ตัวนี้ครับเหลืองก็เสียบกับเหลืองนะครับ แล้วก็สัญญาณเสียงนะครับ แดงแล้วก็ขาว ประมาณอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาหัวที่เป็น ยู เอส บี ครับตัวนี้ เสียบเข้าไปที่ เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงช่อง ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าไปได้เลย นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นประมาณอย่างนี้ ทีนี้นะครับ ผมจะมีสายแปลงนะครับแทนที่จะเสียบเข้าคอมโดยตรงนะครับ ก็มาเสียบเข้ากับสายตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ค่อยเอาปลายสายตัวนี้เสียบเข้าไปที่ช่อง ยู เอส บี ทีหนึ่งนะครับ จะได้สะดวกนิดนึงนะครับ สายมันมันจะได้ไม่ไม่ติดเกินไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ครับอ่ะนะครับแล้วก็ติดตั้งเลย แล้วก็ ตัว Setup ตัวนี้ครับ Setup จุด exe นะครับ ปกติเวลาติดตั้งโปรแกรมก็จะวิ่งมาที่ไฟล์ตัวนี้ครับ setup จุด exe นะครับ อ่ามาแล้วนะครับ เราก็ กดถัดไปนะครับ อันนี้ก็เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ถัดไป ติดตั้งทั้งหมดนะครับ กดถัดไป โอเค อ่ะ กด finish เลยนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดโปรแกรมดูกันเลยครับ avertv สาม ดี นะครับ อ่ะดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วอันนี้ไม่ต้องทำอะไรครับกด cancel ไปเลย นะครับอ่าสังเกตว่าตอนนี้มันเป็น อ่าภาพซ่าๆนะครับไม่เป็นไรอันนี้นะครับให้เราเปลี่ยนมาเป็นช่องตัวนี้ครับ มันจะมี composite เนี่ยตัวนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ อันนี้คือสัญญาณ เอ วี นะครับ อ่ามาแล้วครับนี่ครับอ่านะครับนี่ครับมาจากกล่อง ideasat นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนช่องให้ดู เปลี่ยนเป็นทีวีครับ นี่ครับ อันนี้กล่องทีวีดาวเทียมนะครับนี่ผมก็เปลี่ยนช่อง อ่าเนี่ย เนี่ยนะครับนี่ฮะ มันแค่นี้เองครับใช้งานง่ายมากนะครับก็คือเสียบเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวรับสัญญาณภาพตัวนี้นะครับเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ลงซอฟต์แวร์ครับติดตั้งซอฟต์แวร์ของมันนะครับก็คือ avermedia นะครับ แล้วก็มันจะดูดสัญญาณ เอ วี มาโผล่ที่หน้าจอตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะบันทึกเก็บไว้ได้ด้วยนะครับอ่ะผมให้ดูครับปุ่มบันทึกคือปุ่มนี้ครับ นี่ตัวนี้ครับเป็นปุ่ม Record นะครับอ่ะผมกดให้ดู นะฮะ สัญญาณภาพก็ชัดใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยมันจะขึ้นว่า Record นะตัวนี้ แป๊บนึงนะอ่ะโอเคพอ Record เสร็จนะครับกดหยุดตัวนี้ อ่ะหยุดนะครับเดี๋ยวไปเปิดไฟล์ครับไฟล์มันเก็บอยู่ตรง เอ่อ record format นะครับ ดูก่อน เป็นแบบ ดี วี ดี นะ record size แบบ คุณภาพ เต็มที่เลยเท่าที่มันจะเก็บได้นะครับ storage นะครับเก็บไว้ตรงอ่ะเจอแล้วครับตรงนี้ ได C user เดี๋ยวไปเปิดให้ดูครับอันนี้ขอปิดก่อน เสียงดังนะครับเสียงดังอันนี้ หลีได้ครับนี่ หลีเสียงครับนี่ เนี่ย เร่งเสียงลดเสียงตรงจากตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเปิดดูครับ อ่า เมื่อกี้ที่เราบันทึกไว้นะครับนี่ไฟล์ชื่อนี้ครับนี่ แต่เมื่อคลิกดูครับ แป๊บหนึ่งนะครับมันสโลว์นิดนึง ไหนมาแล้วหายไปไหนแล้ว อ่านี่ครับมาแล้ว เนี่ยครับ เราสามารถที่จะอัดรายการทั้งหมดนะครับ ผ่านเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ผ่านซอฟต์แวร์ของมันนะครับเนี่ย ก็ถือว่าคุณภาพภาพก็พอใช้ได้ครับคือไม่ไม่ไม่ถึงกับดีครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ โอเคเลยนะครับ อ่า แต่จะ อันนี้เป็นแบบการ์ดนะครับ เอาไว้เสียบกับ พี ซี ได้เลย นี่เสียบกับ พี ซี ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับ เสียบกับ พี ซี แต่ว่าจะไม่ได้เปิดโปรแกรมอะไรอะไรให้ดูนะครับ จะเสียบลงไปในเครื่องให้ให้ดูเฉยๆเป็นตัวอย่างนะฮะนี่ครับ ข้างหลังก็จะเหมือนมีเหมือนกันครับ มีขาว ไอเหลืองขาวแดงนะครับ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงซ้ายขวานะครับ ก็เสียบเข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเค นะครับ แล้วก็ เปิดฝาออกมาได้เลย หงายขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูช่องว่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ พี ซี ไอ นะครับ พี ซี ไอ คือช่องนี้ เดี๋ยวนี้มันมันไม่มีมาแล้วนะครับ ต้อง พี ซี ไอ นะครับ ช่องนี้ สีขาวนะครับ ปกติจะมันจะทำมาเป็นสีขาวนะฮะ เราก็เอาการ์ดตัวนี้นะครับนี่ การ์ดตัวนี้ อ่า เสียบเข้าไปนะครับ อ่า ต้องดูดูด้วยนะครับ ว่ามันมีอะไรขวางไหม ถ้ามันมีตัวนี้ขวางอยู่นะครับ เพราะตัวนี้มันไม่เคย ผมยังไม่เคยแกะเลยนะครับ เพราะยังไม่เคยเสียบการ์ดอะไรลงไปนะครับ แล้วก็แกะมันออกมาได้นะครับ ตัวนี้ ก็ ใช้มือก็ได้ ดันจากข้างนอกเข้ามาข้างในก็ได้ ง้างนี้ก็ได้ อืมนะฮะ ได้ละ อ่าหลุดนะฮะ นี่ครับ ผมก็จะโบช่องหนึ่งแล้วเนี่ยโบช่องนี้นะครับเราก็เอาการ์ดเสียบเข้าไป นี่ครับ ตัวนี้ฮะเสียบเข้าไปในตรงช่องนะครับ มันเป็นแบบ พี ซี ไอ ครับเสียบไป เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือเสียบการ์ดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกันครับ แล้วก็เอาสายสัญญาณภาพที่มาจาก กล่องทีวีดาวเทียมนะครับ คือตัวนี้นะครับ เราถอดออกมาจากตัวเดิมก่อน อ่านะครับอันนี้คือสายที่มาจากกล่องดาวเทียมตัวนี้นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปที่ด้านหลังเครื่องตัวนี้ และลักษณะเดียวกันเลย แดง สัญญาณเสียงขาว แล้วก็เหลือง แค่นี้เองครับ แล้วก็เปิดเครื่อง เปิดสวิตช์เครื่องขึ้นมานะครับ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมซอฟต์แวร์เหมือนกับตัวโน้ตบุ๊กเลย ครับ แล้วมันก็จะดึงภาพจากกล่องดาวเทียมตัวนี้นะครับ มาโผล่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ตัวซอฟต์แวร์ที่เราได้ลงเอาไว้นะครับทำงานเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นแบบการ์ด การ์ดแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ มีประมาณเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ